เขาถ่ายแล้วแหละ อืม ไปไหนอะ เล่นนี่เหรอ ใช่ อยู่สีแดงอะ
ใช่
อืม คิวอะไรวะนี่ เงียบจัง เงียบเหรอนี่ เกาะจ๋าฮิฮิ มาช้าก็ต้องว่างสินะ
ใช่ ก็ต้องอย่างนั้นแหละเมืองที่ผมสร้าง
เฮ้ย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 
เมืองจ๋าเมือง
มา มานี่ไม่ได้ดูเลยว่าทีมไหนเจริญทีมไหน ทีมไหน อะไรเนี่ย โอ้โห อึ๊บ โอ้ยิงโดนทำไมมันไม่ตาย มันก็ไม่ได้ใส่ชุดเกราะอะไรนี่หว่าฮึบ ฮึ เรียบร้อยตายหนึ่งคน ยิงธนูแล้วก็เป็นฆาตกร
เวอร์เวอร์เวอร์พี่เวอร์
แดงสุดเจริญแค่นี้เดียวเองนะ
เนาะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วฮือ
โอ้โหหลังเมืองโอ้ยพี่หลังเมืองเจริญมากพี่
เออ ฮือ โอ้ เออ แน่ใจนะว่าจะเล่นอันเนี้ย โอ้โหมีการต่อข้างไปอีกต่างหาก อยู่ไหนกันเนี่ย ฮัลโหล
หลังเมืองพี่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 ฟ้าหลังเมืองหลังเมือง
อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนกันเนี่ย
อ้าวไปแล้ว อยู่หลังเมืองหลังเมืองแดงอ่ะ
โอเคโอเค อยู่สะพานยาวใช่ป่ะ
ใช่ใช่สะพานยาวๆอ่ะ
โอ้ยใครขุดอะไรวะเนี่ย วางมาสิ อย่างนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะ ฉันรับไม่ได้ ขุดอีก โอ้ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย เงบเลย
พี่ผมมาช่วยแล้ว ย่า
เออมาช่วยวางหน่อยก็ได้นะ
ไปแล้ว
เออ ค่อยดีขึ้นหน่อยเอาแล้วทำไมไปอยู่ใน เออทำไมเห็นว่าอยู่ในขนแกะวะนั่น ยิงกันเมามันเด็ดสติเลยนะ
อืมใช่พี่
ยิงกันให้มันไปเลย
โอ้ยโดนยิงเฟี้ยว
ฮึบ เออ ผมเป็นตากล้อง ผมไม่เล่นนะ ผมเป็นตากล้องห้าห้าอ้าวงั้นเราออกเถอะ ตั้มตั้มจะออกไหม ออกไหมตั้ม
อ๋อพี่ออก
ตั้มไม่ออกก็ออก เฮ้ย
ออกพี่
เออ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่
ตากล้องหายไหน
พอ
ตากล้องหาย
กล้อง
What the fuck แบบ ตากล้องหาย ตากล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่ไหน
วืบ
ทำไม
ตากล้องอยู่หนใด ฮัลโหล
โหลรุดรุดโทษที รุด แล้วก็อยู่หลังเมือง What the fuck
ตากล้องอยู่ไหนนะ
อยู่หลังเมือง เอาไงมิว
หลังเมืองแดงเหรอ ชักงงแล้วว่าตากล้องอยู่ไหน อยู่หลังเมืองแดง
What the fuck เกิดอะไรขึ้น
ตากล้องอยู่ในเกมหรือเปล่า งบกับตากล้องจริงๆ
โอ้ย โอ้ยแก๊ปมาก เราชักงงกับตากล้องแล้วสิ
ยังไม่จบอีกเหรอ
เออเริ่มใหม่
ตากล้องอยู่ไหน
หลังเครื่อง
เฟรมอยู่ไหน เออ
เฟรมเราเฟรเน่บอยอยู่ฝั่งแดงเร็ว
เฟรมอยู่ทีมแดง
อะไร
เร็ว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 
เอาดิ
อย่านั่งด้วย
เนี่ยยืนอยู่บนโค้งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
เนี่ยเรา เร็วเร็ว
เฮ้ยทำไมเข้าแล้วร่วง ทีมแดงไหนเข้าสิ
ชุดกลับไปเอาชุดกลับไป
ไหนอยู่ไหน เห็นแฟนบอยแล้วแต่ไม่เห็นคนอื่นอ่ะ ตากล้องอยู่นี่นี่เอง
เฮ้ยพี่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 
ฮะ
ชุดกลับไป
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเจ๊งปะโถ
ใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะ ผมครบเสร็จแล้วเนี่ย ยิงไป
อ๋อเริ่มใหม่แล้วมีหน้าเข้ามากัน
ลุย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 
ไหนวะ เอ้ยเก็บของดีกว่า
มันเริ่ม
ตั้ม
อ้ายอะไรครับ
มือถือพ่อแม่อยู่ไหน
ไม่เห็นครับเอ้ยแต่ที่ตั้งจำได้เห็นพ่อวางไว้อยู่ในถาด ของพ่อนะ
มรกตมรกต
เฮ้ย
เรียน อืม ตากล้องถ่ายไม่ใช่เหรอ อืม
คนถ่ายห้ามเล่น คุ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 
คนถ่ายก็เล่นไปสิ เล่นไปตามปกติจะได้หลายมุมมอง ความคิดเห็นส่วนตัวนะ
น่าดีเนาะพี่ตอนนี้ผมกำลัง เดินอยู่กับ
กำลังทำอะไรอ่ะ
เอ็กโคนแปดสี่กว่ากว่าแปดสี่แปดสี่โครนเอ็กโคนแปดสี่กำลังทำสะพาน
ตั้มอยู่ไหนแล้ว จะเอาพวกแร่อะไรพวกนี้ป่ะ จะเอาแร่ไหม เผื่อพี่ตาย